สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตื่นเช้ามาก็เลยหมักไก่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ หมักไก่ใส่เบียร์ไว้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็น้ำโซดาตำด้วยอันพริกไทย ตำกระเทียมเนาะพี่น้อง ซักผ้าซักแพร จั่งสิออกไปซื้ออันกุ้งแหมพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้บรรยากาศเป็นจั่งใด มีแดดบ่ ไปพี่น้องไปเบิ่งเฮา มื้อนี้มีแดดบ่ หนาวบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งกันดู โอ้ มื้อนี้มีลมโกกจักหน่อยจ้ะ บ่หนาว อันนั้นเขาเอิ้นต้นอิหยังวะ มีฮอดหมาก สิซูมพี่น้องเบิ่ง นี่หน่วยมันแหม คือมันหมากโอลีฟ ที่เขาเอาไปดอง ต้นอันนี้ก็กำลังอันป่งเป็นใบเนาะจ้าเนาะ บ่รู้ว่าต้นอิหยังนี่ นี่ ตะกี้บ่มีฮอดใบ บัดนี้ป่งแล้ว นี่ก็ข้าวโพด ตื่นเช้ามาก็สำรวจเบิ่งต้นหมากต้นไม้ล่ะจ้ะ สำรวจว่ามีหญ้าหม่องใด คันหญ้าหม่องใดขึ้น เฮาก็ถอนออกเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่มอบหมายให้ดูแลบ้าน เมียว ล่ะเบิ่งแมวพี่น้อง แมว แมวข้างบ้าน เบิ่ง เบิ่งเฮ็ดหยังน่ะ เบิ่งสิซูมพี่น้องเบิ่ง เมียว เบิ่ง เบิ่ง ไปแล้ว เมียว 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 นี่อยู่พุ่มไม้ล่ะพี่น้อง ลี้อยู่พุ่มไม้ แมวตัวสีดำข้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่จั่งซี้ หญ้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาก็ถอนออกจ้ะ เมียวเมียวเมียว ดกออก พ่อใหญ่ว่า โอ้ย เธอคือดูแลสวนให้ฉันดีแท้ ซุเทื่อหญ้ามันสิขึ้น แต่พัดเธอมารู้สึกว่าหญ้าบ่มีเลยตอนนี้ ว่าซั่น ถ้ามันขึ้นจั่งซี้ เฮาก็ดกออกจ้านี่ ดกออก อีก 4 มื้อ พระสวามีก็มาแต่ทำงานเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิบ่ได้เหงาแล้วบัดนี้ มีหมู่เล่นแล้วบัดนี้ <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สิมีผู้พาขับรถไปหั้นมานี่แล้วบาดนี้จ้ะ หญ้าขึ้นเฮาก็ดกออกเนาะจ้าเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดสวนซอยย่าล่ะจ้า มื้ออื่นย่าสิมาฮับเนาะจ้าเนาะ ไปเฮ็ดเวียกซอยผู้เฒ่าเอาบุญเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดซอยเพิ่น เพิ่นก็ดีใจ เฮาก็ได้บุญได้กุศลเนาะพี่น้อง เฮ็ดซอยเพิ่น เฮ็ดซอยผู้เฒ่า ก้มๆ เงยๆ ก็ลำบาก ก็เลยโทรหาให้ย่ามาฮับมื้ออื่น สำรวจสวนผักพ่อใหญ่เป็นจั่งใดมื้อนี้ ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ใช้ได้อยู่จ้านี่ แต่กี้ต้นอันนี้น้อยๆ นี่ หดน้ำซุมื้อก็ขึ้นไวอยู่ตั๊วล่ะ เนี่ย เบิ่ง มุมเก่าเวลาเดิมนะจ้าพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามากดติดตามให้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า